สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขนครับมื้อนี้อาทิลามาเฮ็ดงานเนาะฮะขับรถอยู่สะพานนี่แหละ ที่นี่ช่วง อยู่แถวอั่น <coughs> สภานะครับเนาะ แถวสภาที่นี่ช่วงนี้ช่วงรอเจ้าหน้าที่เพิ่น เรียกใส่อยู่ที่นี่ก็เลยมา ออกมาถ่ายรูปเบิ่ง วัดแก้วฟ้าเด้อพี่น้องเด้อตรงข้ามกันครับสภา จุดติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาพอดีครับเดี๋ยวเอาที่ถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เดี๋ยวยังติดตามไปเลยนะครับพี่น้องเด้อ ครับนี่ มันจะเป็นเคิร์นนี่หยังบ่นี่เป็น โดมเป็นดีเจดีย์หยังบ่อยู่ในวัดนะครับ สะท้อนแสงบ่พี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นโบสถ์เป็นพระอุโบสถ ทางพุ่นก็จะเป็นสภาเนาะครับเนาะ เป็นยอด ครับ ที่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะครับพี่น้อง นี่หม้องนี้ก็จะเป็นท่าเรือ ท่าเรือมันก็จะมาขึ้นท่านี้เนาะครับเนาะ มาแล้วไปท่ามหาราชอันนี้เป็นเรือด่วนเรือใหญ่ครับซ่อมเมือง <coughs> บางหันเอากับท้ายเห็นไอ้เรือเพิ่นลาก จูงนั่นมาอีกแล้วครับ เรือลำน้อยๆลากลากเรือลากมาจากลำหมดนี่ โอ้วิวงามพี่น้อง เดี๋ยวเอาออกไปถ่ายทางนอกก่อนดีกว่าพี่หนีมันอยู่ข้างในวัด จังสีงามเนาะครับเนาะ ฟังทางพุ่นสิเป็นวัดหยังบ่นี่ครับก็งามอยู่เหมือนกัน วัดแก้วฟ้า จุฬามณี อยู่แถวเกียรติกายนะครับเด้อแถวสภา โอ้ตรงนี้ก็มีบันไดแต่ผมลืมมาบางที ลำนี้หนึ่งสองสามสี่ลำนี้มีสี่ โอเคครับช่วงนี้คือเขาลากเรือเป่าลงมาจากทางบุรทางอยุธยาผลบ้างครับซ่อมเบิก เพิ่นสิลากแล่นไปตามลำแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นไปฮอดพุ่นละครับอยุธยาพุ่นละ เป็นทรงทรงทรายบ่น่าจะเป็นทรายหรือเป็นอิหยังอย่างหนึ่งนะครับ ทางพุ่นก็จะเป็นเอ่อรถไฟฟ้า รถไฟฟ้ามาจากทางเอ่อ เตาปูน มาทางบางโพทางเตาปูนก็สิข้ามไปนะครับสายสีน้ำเงินนะครับเด้อ เป็นสายนี้มันจะเป็น เอ็ม อาร์ ที บ่แม่น บี ที เอส ครับ ไปแล้วเห็นบ่ครับ แล่นอยู่เห็นบ่พี่น้อง โอ้ผลแล่นมาพร้อมกันหลายลำเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ลำใหญ่ๆ <laughs> นี่ก็เป็นท่าเรือนะครับเนาะ ท่าเรือวัดแก้วฟ้า ปุ่นฝั่งหนึ่งโอ้หลายครับ พี่น้องเอ้ย ไปแล้วอ้าวทางพี่ก็จะมีปลาโอ้ปลาก็หลายตัวพี่น้อง เห็นป่ะครับ ทางนี้จะเป็นพระเจ้าเพิ่นมาทำบุญเพิ่นก็สิให้อาหารปลาเนาะครับเนาะ ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาก็มาปล่อยได้นะครับเด้อเพิ่นมีนกมีปลาปล่อยทางนี้พุ่นโอ้ยปลาหลายครับ สายสีม่วง <coughs> ทางพุ่นก็เป็นรถไฟนะฮะแล่นอยู่ทางพุ่นครับ มีสายสีม่วงกับสีน้ำเงินบอกว่าแล่นนำกันก็เป็น นี่มัน สายสีม่วงนี่ไปทางอ่ะพุ่นบ่ทางกัน ไปทางเอ่อบางใหญ่ผมว่าซ่อมเบิ่ง จำบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยปลาหลายครับพี่น้องเอ้ย พุ่นทางพุ่นเพิ่นวัน เพิ่นวันให้ปลาโอ้ยหลายครับ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ยที่วัดก็งามครับพี่น้องโอ้ยกล้องมันสะท้อนแสง เป็นตาออกมานั่งตากลมดีอยู่ครับทางนี้ เย็นดี ไปหรอ ผู้สาวมาถ่ายรูปกับมีพี่น้องเลย มองนี้มองนั่งชมวิววะเนี่ยมองนี้ หืม <laughs> เก้าอี้นั่งชมวิวป่ะครับนี่ สิแมนโอ้กล้วยได้พร้อมต้นไหมพี่น้อง เออเข้าท่าเข้าท่า <laughs> ถ้าพูดเลยเป็นสภาครับพี่น้องทั้งหมด ผมตอนนี้กำลังรอเจ้าหน้าที่บรรจุภาพเพิ่น ที่เพิ่นไปธุระข้างนอก รอเบอร์โทรศัพท์จากเพิ่น พี่น้องผู้สาวเพิ่นถ่ายรูป อ่ะสำหรับคลิปนี้สำหรับนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาบ่มีหยัง ลง หลายมือแล้วก็เลยเอาถ่ายรูปอันนี้เบิ่งกัน งามๆเนาะครับเนาะ ว่างๆก็มาเที่ยวได้ปล่อยนกปล่อยปลาก็ได้ครับทางนี้วัดแก้วฟ้าจุฬามณีนะครับอยู่แถวเกียรติกายแถวตรงข้ามกับสภานะครับเด้อรัฐสภาไทย สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อพี่น้องสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้อาทิลานำเลยเด้อครับเด้อตามรุโตนกันก็ได้ <laughs> ตามนั้นนะครับพี่น้อง โอ้ย งามไปดีพี่น้องครับ เอาสำหรับคลิปนี้สำหรับน้องพี่น้องเนาะสวัสดีครับ ฮัลโหลสาวๆ